หลายปีที่ผ่านมา ปัญหาปริมาณขยะในชุมชน เป็นปัญหาสำคัญทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ เพราะแม้ว่ามีการรณรงค์ให้ความรู้ในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง จากครัวเรือนก่อนทิ้งลงถังขยะเพื่อนำไปกำจัด แต่ปริมาณขยะก็ยังมีมาก โดยเฉพาะขยะเปียกอย่างเศษอาหาร และขยะพลาสติก ซึ่งการกำจัดมีทั้งการนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี และถูกกำจัดอย่างไม่ถูกต้องทำให้มีขยะตกค้าง ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน และกลายเป็นมลภาวะ ทั้งในดิน ทางน้ำ และทางอากาศ อีกทั้งยังเป็นสาเหตุหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดวัชพืชทางน้ำ เช่น ผักตบชวา จอกแหน ขึ้นสะสมหนาแน่นในแหล่งน้ำ ทำให้น้ำเน่าเสีย ขัดขวางการสัญจร และอาจเป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อโรค ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน
ต้องทำให้เขา เขาถึงได้มาเลย
ที่จะส่วนร่วมในการเก็บนี้ ถึงกับว่า น้องๆบ้านพื้การที่จะมีตำบลดีสุดในการ ลองจีบเลยไปมาหาสู้ในการช่วยเหลือ
หมายเลขชาวบ้านให้ชาวบ้านได้ใช้อย่างถูกต้องคือทำอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าถ้าทำแบบนี้อะกับปีหน้ามันก็จะขึ้นที่ฐานนะมันลกซึ่งมันทำให้ มันต้องกระปรกชาวบ้านจ้ะ
จากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปี 2567 มีปริมาณขยะมูลฝอยที่เกิดขึ้น 27 ล้าน2แสนตัน ถูกนำกลับมาใช้ประโยชน์ 10 ล้าน5แสนตัน ปริมาณขยะมูลฝอยที่ถูกกำจัดอย่างถูกต้อง 10 ล้าน1แสนตัน ขยะที่ถูกกำจัดอย่างไม่ถูกต้อง 7 ล้าน4แสนตัน และมีปริมาณขยะมูลฝอยตกค้างประมาณ 9 แสนตัน
การกำจัดขยะที่เกิดขึ้นจากชุมชนในเบื้องต้น อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่ตำบลบ้านขาว ก็เป็นหน้าที่หลักขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาว ซึ่งต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ ที่จะทำให้การกำจัดขยะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ขยะบางส่วนที่ไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม อาจไหลลงสู่แหล่งน้ำและก่อให้เกิดปัญหาวัชพืชทางน้ำ กลุ่มผมเดินทางมาที่ชุมชนหัวป่า ตำบลบ้านขาว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ในการพื้นที่มีการดำเนินการกำจัดขยะ ทั้งขยะเปียกจากเศษอาหาร ขยะพลาสติก และวัชพืชทางน้ำอยู่ประจำ แม้ว่าพื้นที่ในความรับผิดชอบของอบต.บ้านขาวจะกว้าง แต่ยังมีพื้นที่ที่ไม่ได้รับการจัดการปัญหาอย่างทั่วถึง กลุ่มผมจึงมาบรรยายการจัดการปัญหาขยะและวัชพืชทางน้ำในครั้งนี้
ครับ สวัสดี พ่อแม่พี่บ้านทุกคนนะครับเจ้า ทั่วฟ้านะครับ ผมนะครับคือนาย Apirak Rattanabut ในฐานะที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าการมีส่วนร่วมและเรียนรู้วัฒนธรรมคนลุ่มน้ำทะเลน้อยนะครับจัดโดยนิสิต รายวิชาบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับสาขารัฐประศาสนศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลานะครับ โดยมีเนื้อหากิจกรรมของเรื่องก็คือปัญหาขยะในชุมชนที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะที่ไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดขวางทาง ทางน้ำนะครับหรือว่า เกิดการทิ้งแล้วต้องไปเผาแล้วทำให้เกิดควันมลพิษรบกวนชาวบ้านในพื้นที่นะครับแล้วก็อย่างก็คือเรื่อง วัชพืชทางน้ำนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นผักตบ ผักกระเฉดหรือว่าผักหมูนะครับที่ขวางทางสัญจรของเรือ ในการ ดำรงชีวิตของชาวบ้านนะครับในการหาปลาทำประมงนะครับก็เป็นปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ โดยนะครับตอนนี้ สมาชิกทั้งหมดที่มารวมก็คือ15คนนะครับ เพื่อไม่ใช้เวลาครับฟัง บรรยายของจากหมอต่อไปครับเชิญครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องปัญหาขยะในชุมชนค่ะ ปัญหาขยะในชุมชนนะคะผลกระทบนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อมก็คือน้ำเสียขยะอุดตันท่อระบายนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำเน่าเสียได้ค่ะ ด้านเศรษฐกิจนะคะ สิ้นเปลืองงบประมาณชุมชนค่ะ ต้องใช้งบประมาณจัดการเพิ่มขึ้นค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคค่ะ หนูแมลงยุงลายทำให้เกิดโรคเช่นไข้เลือดออก ด้านสังคมนะคะ ชุมชนไม่น่าอยู่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ 2นะคะ ขยะหลักๆแบ่งได้เป็น4ประเภทค่ะ 1. ขยะอินทรีย์ค่ะ สามารถย่อยสลายได้ ตัวอย่างนะคะ เศษอาหาร เศษผัก เปลือกผลไม้ เศษใบไม้ค่ะ ปัญหานะคะ ถ้าเราทิ้งรวมกันนะคะ กับขยะอื่น อาจจะมีกลิ่นเหม็นเน่าเสียและดึงดูดแมลงค่ะ วิธีการกำจัดนะคะทำปุ๋ยหมักใช้เลี้ยงสัตว์ค่ะ 2นะคะ ขยะรีไซเคิลเนี่ยเราสามารถนำขายได้ค่ะ ขยะรีไซเคิลนะคะ ได้แก่ขวดพลาสติก แก้วกระป๋อง เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าค่ะ ปัญหานะคะ ถ้าไม่แยก จะเสียโอกาสการทำเงินและของดีต้องไปฝังกลบค่ะ วิธีการจัดการนะคะ แยกเก็บใส่ถุงขาย ให้ร้านรับซื้อของนะคะ หรือโครงการรีไซเคิลค่ะ 3นะคะ ขยะทั่วไปก็คือซองขนมกล่องโฟมถุงพลาสติกค่ะ ปัญหานะคะ ย่อยสลายนานมากทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยสกปรกได้ค่ะ วิธีการจัดการนะคะ ทิ้งถังขยะทั่วไป หรือกำจัดด้วยการฝังกลบอย่างถูกวิธีค่ะ 4นะคะ ขยะอันตรายก็คือถ่านไฟฉายแบตเตอรี่หลอดไฟเก่า กระป๋องสเปรย์ปัญหาก็คือมีสารพิษถ้าทิ้งบนจากปนเปื้อนน้ำดินอันตรายต่อสุขภาพได้ค่ะ วิธีการจัดการนะคะแยกใส่ถุงและนำไปทิ้งจุดรับขยะอันตรายของเทศบาลค่ะ ปัญหาที่เกิดจากขยะนะคะ ถ้าเราไม่แยกเนี่ยก็จะทำให้ขยะเน่าเหม็นและมีกลิ่นรบกวนค่ะ เป็นแหล่งพบเชื้อได้นะคะ แล้วก็น้ำเน่าเสียดินปนเปื้อนสัตว์ทะเลนะคะ หรือว่าจากพลาสติกเนี่ยเกิดอันตรายได้ค่ะ แล้วก็ภาวะโลกร้อนจากก๊าซที่เกิดจากขยะหมักหมมค่ะ รู้ไหมคะทำไมเราต้องแยกขยะนะคะ เพราะถ้าแยกเนี่ยบ้านสะอาดไม่มีกลิ่นค่ะลดค่าเก็บขยะได้นะคะ ได้เงินจากขยะรีไซเคิลค่ะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ วิธีการแยกขยะง่าย ๆนะคะสำหรับทุกหมู่บ้านแล้วก็ทุกชุมชนนะคะ จะมีถังทั้งหมด4แบบนะคะ ได้แก่ถังสีเขียวก็คือขยะเปียกค่ะ ถังสีเหลืองนะคะ ก็คือขยะรีไซเคิลค่ะ ถังสีน้ำเงินนะคะ ก็คือขยะทั่วไปค่ะ ถังสีแดงนะคะ ก็คือขยะอันตรายค่ะ
ซึ่งปัญหาวัชพืชทางน้ำในชุมชนนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมหนึ่งเลยเนี่ยก็คือจะ ทำลายความหลากหลายทางชีวภาพครับ ก็คือวัชพืชทางน้ำเนี่ยเป็นพืชถิ่นจึงไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ จะส่งผลให้สัตว์น้ำเนี่ยขาดอาหารแล้วก็ขาดที่อยู่อาศัยครับ ซึ่งจะทำให้ลดปริมาณออกซิเจนในน้ำเมื่อวัชพืชเนี่ยมีการเน่าเปื่อยก็จะเพิ่มปริมาณสารอินทรีย์ทำให้จุลินทรีย์เนี่ยย่อยสลายแล้วก็ใช้ออกซิเจนในน้ำเนี่ยส่งผลให้มีออกซิเจนต่ำทำให้ปลาและสัตว์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการตายได้สูงขึ้นนะครับ ซึ่งจะก่อให้เกิดน้ำเน่าเสียแล้วก็มีเศษวัชพืชเนี่ยทับถมในน้ำจนเกิดเป็นตะกอนสร้างกลิ่นเหม็นเน่าเสียแล้วก็สร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมครับทั้ง ในด้านของสิ่งแวดล้อมสุขภาพแล้วก็ชุมชนครับ ต่อไปนะครับก็คือปัญหา วัชพืชทางน้ำในชุมชนก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของทางด้านสุขภาพ ก็คือจะเป็นแหล่งก็คือหนึ่งเลยนะครับ ก็คือจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแมลงแล้วก็สัตว์นำโรคต่างๆ ซึ่งวัชพืชทางน้ำเนี่ยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลาย ซึ่งจะนำมาในเรื่องของโรคไข้เลือดออกไข้มาลาเรีย แล้วก็โรคติดต่อชนิดอื่นๆครับ ซึ่งทำให้คุณภาพซึ่ง ด้านสุขภาพเนี่ยจะทำให้คุณภาพน้ำเนี่ยเสื่อมเสียไม่เหมาะแก่การนำมาใช้ในเรื่องของการอุปโภคแล้วก็บริโภคได้ครับ ต่อมาในเรื่องของปัญหาทางเศรษฐกิจก็คือจะส่งผลกระทบต่อการประมงและรายได้ของชาวบ้านเรือประมงเนี่ยไม่สามารถสัญจรได้สัตว์น้ำเนี่ยก็จะมีจำนวนที่ลดลงครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการลดมูลค่าด้านการท่องเที่ยว ซึ่งแหล่งน้ำที่เต็มไปด้วยวัชพืชเนี่ยครับจะดูไม่สวยงาม แล้วก็อาจจะเกิดน้ำเน่าเสียมีกลิ่นเหม็นทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่อยากมาเที่ยวแล้วก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงทำให้เราเนี่ย เสียรายได้เสียโอกาสทาง นะเสียโอกาสในเรื่องของรายได้ทางการท่องเที่ยวครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยผลกระทบใหญ่ก็คือจะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยลดลงอีกด้วย เพราะว่าน้ำเน่าเสียพอนำไป รดผักรดผลไม้อะไรแบบนี้นะครับก็จะเกิดเป็นเขาคล้ายๆว่าดินจะเสียครับก็เลยทำให้แบบว่า เกิดผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยที่แบบว่าออกมาไม่ดีหรือไม่ก็อาจจะทำให้ต้นไม้เนี่ยตายได้ ซึ่งต่อมาก็คือด้านกายภาพและภูมิทัศน์ก็คือจะทำลายด้านทัศนียภาพของแม่น้ำวัชพืชทางน้ำเนี่ยทำให้แหล่งน้ำเนี่ยดูสกปรกแล้วก็ไม่สวยงาม ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของชุมชนอีกด้วย สองเลยนะก็คืออุดตันทางน้ำวัชพืชจะอาจจะเจริญเติบโตหนาแน่นทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถไหลผ่านตามปกติได้เกิดการอุดตันในแม่น้ำลำคลองหรือว่า ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังได้ครับ และในข้อต่อไปเนี่ยก็คือจะเร่งในเรื่องของการตื้นเขินของแหล่งน้ำด้วยซึ่งจากซากวัชพืชที่เน่าเปื่อยเนี่ยจะสะสมเป็นตะกอนทำให้แหล่งน้ำเนี่ยเกิดการตื้นเขินแล้วก็ลดความจุของแหล่งน้ำซึ่งจะลดในเรื่องของประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำด้วยครับ ต่อมาแนวทางการแก้ปัญหาในเรื่องของการจำกัดทางกายภาพ ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องเกิด ร่วมด้วยช่วยกันก็คือเก็บเกี่ยวด้วยมือใช้แรงงานคนตักวัชพืชขึ้นจากแหล่งน้ำสองอาจจะใช้ในเรื่องของเครื่องจักรกลซึ่งเหมาะกับแหล่งน้ำที่มีขนาดใหญ่หรือว่าจะมีวัชพืชเนี่ยที่หนาแน่นสามก็คือการตัดและเก็บเกี่ยวซ้ำๆก็คือทำเรื่อยๆเป็นประจำๆก็จะทำให้วัชพืชเนี่ยมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตเนี่ยได้น้อยลงเพราะว่าจะมีจำนวนที่ลดลงสองก็คือการขุดลอกตะกอนก็คือขุดลอกตะกอนที่สะสม และสารอาหารในแหล่งน้ำออกเพื่อลดความชื้นแล้วก็ลดความตื้นเขินในแหล่งน้ำด้วยครับ แล้วก็ต่อไปก็คือการแก้ปัญหาวัชพืชในแหล่งชุมชนก็คือ เป็นเกี่ยวกับการนำวัชพืชเนี่ยมาใช้ประโยชน์ต่อก็คือหนึ่งเลยก็คือถ้าให้แนะนำเนี่ยก็คือแนะนำให้นำมาทำเป็นปุ๋ยหมักหรือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับก็คือนำวัชพืชทางน้ำเนี่ยเช่นผักตบชวาแหนจอกมาหมักรวมกับมูลสัตว์หรือว่าเศษพืชอื่นๆก็คือจะนำมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้เพื่อใส่ในพืชผักครับ
จากการฟังความคิดเห็นของชาวบ้านในชุมชน ปัญหาหลักที่ชาวบ้านต้องการคือถังขยะที่เพียงพอและได้มาตรฐานที่ไม่ต้องนำขยะไปทิ้งเอง หรือเผาขยะทำให้เกิดมลพิษ
และปัญหาที่ชาวบ้านเดือดร้อนคือเรือที่ไม่มีเพียงพอในช่วงฤดูน้ำท่วม ที่ทางอบจจัดสรรมาเพียงแค่ 10 ลำ เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรในพื้นที่
ปัญหาอะไรเกี่ยวกับชุมชนนี้บ้างคะต้องการแก้ไขอย่างไร
เกี่ยวกับขยะขยะค่ะอันดับแรกคือการขยะ
ขยะนะคะ
ค่ะเพราะตอนนี้นะขยะจำนวนมากกันแต่ละบ้านนั้นคือจำนวนมากต้องรับผิดชอบกันเอาเองแต่ละครัวเรือนนั้น เมื่อนี้ต้องพาไปเผา ที่ชายทะเล แล้วนั่นนี่ก็มันเกิด เป็นนั่นนะ นักโลคือกับมันไม่ช่วยอ้ามมาเลยนะพอเละเลยคือไม่ช่วยอ้ามการข้างก็คือไม่ช่วยอ้ามมาเลยอยู่อะ
ปาอยากให้เขาแบบว่าเขาทำแบบทั้งขยะเลยมาแจกชาวบ้านให้ชาวบ้านได้จ่ายอย่างถูกต้องกันถูกตามวิธีไม่ได้เพราะว่าถ้าทำกันเองกันหลังที่มามั่งแต่บอกอุ้ยที่ผ่านเนี่ยมัดลกซึ่งมันทำให้ มันสกปรก
น้ำท่วมประจำทุกปี ถึงแต่ว่า น้องๆบ้านซื้อก็คือที่จำเป็นที่สุดในการ ครองชีพหรือไปมาหาดูนี่ก็คือเรือ พอเรือ ที่นาตั้งเมื่อเราตัวมาจำปีใช่ไหมนาตั้ง ของอบจก็ได้มาประมาณ10 ลำ10 ลำตั้งตำบลซึ่งตั้งตำบลมี6 หมู่ซึ่งกระจายมันก็ไม่พอ ผมไม่พอปั๊บ ผู้นำตำบลก็ได้จะดึงเรือ ส่วนข้างนอก ใช้ power มาแต่ยังไม่พอ ถึงแต่ว่าเราย้ายชาวบ้านซื้อถ้ารู้แล้วชาวบ้านก็ห้ายาวกินกัน ถึงนั้นเลยถึงแต่ว่าน้องๆเป็นบักเสียงไม่ว่าจองตังใดจองตังหนึ่ง ก็ช่วยประสานเพราะว่าน้ำจะท่วมทุกปีในระหว่างพฤศจิกา ตุลาพฤศจิกาไปถึงเนาะกุมภา
ทั้งหมดนี้คือปัญหาและความเป็นจริงที่ชาวบ้านในชุมชนต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน ซึ่งหวังว่าจะได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง และเป็นรูปธรรมในเร็ววัน กิจกรรมการมีส่วนร่วมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดพื้นที่รับฟังเสียงของชุมชน และร่วมกันมองหาทางออกอย่างสร้างสรรค์ ทางผู้จัดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า กิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนในพื้นที่ และเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่ผลักดันให้หน่วยงานภาครัฐนำไปใช้พัฒนาชุมชนให้ดีขึ้นต่อไป